วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเตือนสติ และให้ตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน มิได้มีเจตนาส่งเสริมความรุนแรงแต่อย่างใด
ที่เราจะเลือกซื้อนักเตะ คือเราจะต้องระบุตัวตน identify นะครับ identify ระบุตัวตนนักเตะก่อนว่าเราอยากจะได้นักเตะสเปคแบบไหน ที่จะเข้ากับระบบของกุนซือของเรา
เพื่อเตือนสตินะครับเพื่อนๆที่ใช้รถใช้ถนนและ FC ที่ติดตามนะครับ ฟังไว้เพื่อเตือนสติ คนขับรถจริง ๆ นะครับ ต้องรู้จักถ้อยทีถ้อยอาศัยประเมินสถานการณ์ รู้จักคำนึงถึงความปลอดภัยของเพื่อนร่วมทาง เราเนี่ยต้องเห็นแล้วว่าเขาเนี่ยติดเขาต้องออกมา ต่อให้เราถูกต้องเราก็จะไปอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องมีน้ำใจถ้อยทีถ้อยอาศัย ก็แบ่งๆกันไปหมานี่ก็มึนมากไม่ยอมหลบ เนี่ยขับรถจริง ๆ เนี่ย ไม่ใช่ว่าจะเอาเร็วเข้าว่ากูต้องไปให้ได้กูถูกอย่างเดียวไม่ใช่ มันต้องมีน้ำใจต่อกัน
เขาหยุดกันแล้วไม่หยุด Video protected. Video protected.
จริงๆก่อนผมจะขี่ขึ้นนะผมจอดดูทางก่อนว่าไปได้ไหมแล้วทีเนี้ยพอลุงสวนมาผมก็เลยถามว่าไปอีกไกลไหมลุงลุงบอกไม่ไกลหรอกหนุ่มผมก็เลยถามว่าแล้วรถผมไปได้ไหมครับลุงก็ตอบกลับมาว่าน่าจะไปได้แหละไอ้หนุ่มผมก็เลยจัดเลยขี่ขึ้นมาเลยทีนี้ จังหวะขี่ลงมาตรงนี้ผมว่าชะตาขาดแล้วแค่ขี่ลงมาก็จะหลุดลงคลองแล้วดูดิแต่แบบจังหวะนี้กลับตัวก็ไม่ได้แล้วก็เลยไปต่อดูสภาพดิทุกคนจะตกคลองอยู่แล้ว แต่เราก็ต้องไปต่อนะนี่ จังหวะนี้ก็ขี่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็หวังว่ายังมีรถสวนและใช่ครับมีรถสวนจนได้แต่จังหวะนี้ก็เหมือนจะพอถูไถได้อยู่มาคันแรกไม่เป็นไรเว้ยไปรอดเว้ยไปคันต่อไป ลงคลองสิครับเรียบร้อย ตอนผมจะล้มพี่ๆสังเกตกันดีๆนะจังหวะนี้ยังไม่ขยับเลยเบรกปุ๊บล้มตึ้ง น้ำเย็นเจี๊ยบ เรียบร้อย พอซันเทสตกคลองไปหนึ่งที
วัดคอเป็นมาได้เพื่อจะฟาดนี่มันดนตรีไทยแต่กูจะตีด้วยไม้ละนาดแล้วกูจะตีที่หน้าและด้วยกีตาร์โปร่งไอ้เหี้ยแม่งเด็กโคตรแต่กูกระโดดไปเตะที่หน้าเลย
เฝ้าคอยทางถึงเธออยู่ทุกวัน ในว่าใบนาจะลงมากัน เธอคงลืมคำสัญญาแล้วชาย เป็นอย่างไรบ้างเธอคงใจ มั่งไม้
Start emergency recording.
เล ไปอยู่ที่กรุงเทพ คนไกลจาน ไปเล่นภาษากลางกะปากเด่นเพลง บ้านเราก็มีหนัง บ้านเราโรงหนังใหญ่โต บ้านเราก็มีรถโกโก้ ไม่แพ้ในกรุงเทพฯ บ้านเราก็มีซีพี โรงเรียนมหาลัยก็ยัง
ខមេតំព្រួច ខមេតំប្រាច់ ខមេតំព្រួច គឺសមុខឈិមត្រាត់ ខមេវសំទ្រាវ ខនួន ខរុងជុង ខមេវសំបរុង ខជុង ខប្រាំងំ ខធុយ ខមេតសតរិកអកអកអង្គអបរុកថកវុដរខមុន ខទុយ ខតខរុយជួយខំព្រឹក ខមេវសំទុក ខមួយខំពខឹង ខមេតំព្រួច ខមេតំប្រាច់ ខមេតំព្រួច គឺសមុខឈិមត្រាត់ ខមេវសំទ្រាវ ខនួន ខរុង
ความเกรงใจคนอื่นเขาแน่ ไอ้เหี้ย กี่ตู้กี่ยามเลยควาย